คู่นี้ครับเป็นอีกคู่ฮะในรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่เป็นสาย B แล้วครับการเจอกันระหว่างทีมซิดนีย์ FC ครับเจอกับเอเวอร์ตันฮะเป็นการเจอกันของ MarcoReus แล้วก็ SirMon ฮะ SirMon ซิดนีย์ FC ครับส่วน MarcoReus ครับเป็นทางด้านของทีมเอเวอร์ตันฮะอันนี้เรามาดูแผนการเล่นของทั้งสองทีมกันครับทางฝั่งของเอเวอร์ตันฮะใช้แผน 4-4-4-3-3 ครับส่วนทางฝั่งซิดนีย์ FC เนี่ยใช้แผน 4-4-2 ครับโดยที่ทั้งสองทีมเนี่ยดูเหมือนว่าจะเล่น ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยดูเป็นเปิดเกมกว้างนะน่าจะเน้นการ cross ball ฮะนะฮะแล้วก็ทางฝั่งซิดนีย์ FC เนี่ยดูเหมือนจะเป็น น่าจะ pressing เพราะว่าจะบีบเกมอยู่ตรงกลางฮะมาดูผู้เล่นกันหน่อยครับทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับส่งเคอร์ซิยาผู้รักษาประตูครับกองหลังครับประกอบด้วยเอบันเต้ครับเซอร์จิโอรามอสครับปิเก้แล้วโจนี่อัลบาครับส่วนกองกลาง3ตัวเนี่ยเป็นด้านอิสโก้ครับแล้วก็ซาบี้แล้วก็ MarcoReus ครับส่วนแดนหน้าฮะเป็นแกเรตเบลครับดาวิดบิยาแล้วก็เปโดครับ มาดูซิดนีย์ FC ครับซิดนีย์ FC ผู้รักษาประตูครับจินเลตฮะแล้วกองหลังครับเป็นด้านของ อุลเลอร์ครับฮัมเมล มาเชลาโน่ครับแล้วก็ อะไรเนี่ยชิลินี่ฮะส่วนกองกลาง4ตัวครับประกอบไปด้วยเปาลินโญ่ครับแล้วก็ป็อกบ้าฮะ มีรูนี่แล้วก็ มูรี่ฮะโดยที่รูนี่เนี่ยมาอยู่ด้านขวานะแล้วมูรี่ครับเป็น กองกลางตัวรุกครับโดยที่คู่กองหน้าฮะเป็นทางด้านของอิบราฮิโมวิชแล้วก็ ซาลิเบอร์ฮะ ทั้งคู่บอกพร้อมแล้วฮะเรามาเริ่มเกมในคู่นี้ฮะเอเวอร์ตันครับสวมชุดสีน้ำเงินครับส่วนทางฝั่งซิดนีย์ FC ฮะสวมในชุดสีดำฮะ สามพิชัยครับสเตทเมอร์นิก มานิชิเปิล <laughs> สนามอะไรวะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีสนามอะไรบ้างเราก็เกลียนนะ หาสนามให้เขาด้วยฮะ นี่เลยดีกว่าครับสเตเดียมโอลิมปิกครับ เจอกันแน่นอนฮะกับคู่นี้ฮะ ใครจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของสาย B ครับ โจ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 ฮะ
This is how Everton line up. Number 18, Sergio Ramos.
นี่ฮะสนามอลังการงานสร้างมากฮะเกี่ยวอะไรกับสนามด้วยอ่ะก็ดูครับชุดสีน้ำเงินนะกับชุดสีดำครับ เอเวอร์ตันเจอกับซิดนีย์ FC ครับ
Number 1.
4-3-3 ครับเอเวอร์ตันฮะส่วนทางฝั่งซิดนีย์ FC ครับ 4-4-2 แม่เอเวอร์ตันเป็นออสตาชัดๆกัปตันทีมครับปิเก้ฮะทางฝั่งเอเวอร์ตันนะดูเหมือนจะเป็นปิเก้นะ กรรมการให้สัญญาณครับทางฝั่งของเอเวอร์ตันได้เคลียร์บอลนะฮะ บอลเอเวอร์ตันบุกจากซ้ายไปขวาครับซิดนีย์เอฟซีบุกจากขวาไปซ้ายบอลอยู่ที่มาโคลอยครับโอ้แล้วลอยคล่องเหลือเกินนะแต่โดนตัดไปได้ครับแล้วลูนี่จ่ายให้กับโอลเลอร์ครับแต่โดนตัดบอลคืนมาฮะเปโดได้บอลจ่ายกับซิล บีย่าครับบีย่าจ่ายต่อให้เบลเบลเข้าซ้ายแล้วเบลยิงโค้งไปโอ้ยชนเสาครับ โอ้ยเกือบไปฮะทักทายรุนแรงมากครับเอเวอร์ตันฮะ ได้จังหวะยิงก่อนครับผ่านไปไม่ถึง10นาทีครับเอเวอร์ตันมีจังหวะทักทายไปแล้วฮะจากด้านของแกเรตเบลครับยิงด้วยซ้ายฮะแต่บอลไปชนเสาครับเกือบคือถ้าโค้งมากกว่านี้เนี่ยน่าจะเป็นประตูเลยฮะแล้วจะขึ้นนำเลยครับในเอเวอร์ตัน ตอนนี้เอเวอร์ตันได้บุกต่อครับบอลอยู่ที่บีย่าบีย่ามาจะหาจังหวะยิงก็ติดฮุมเมลครับโดนตัดบอลมาได้จะจ่ายต่อให้กับกองหน้าฮะแต่ว่าลูนี่ก็จ่ายไม่ถึงครับยังตัดบอลได้อยู่ครับทางด้านของซิดนีย์เอฟซีครับแล้วตอนนี้จะได้สวนครับจ่ายให้กับอิบราฮิโมวิชอิบราฮิโมวิชมาก็ติดกองหลังครับปิเก้มาสกัดไว้แต่ไม่รอดครับโอ้โหแต่ชนกันเองฮะเสียบอลเลยครับซิดนีย์เอฟซีแล้วโดนบีย่าสวนแต่จ่ายมาไม่ถึงแกเรตเบลครับ โอ้จ่ายบอลกันเร็วมากครับคู่นี้ฮะ แต่ก็ยังเป็นฝั่งของซิดนีย์เอฟซีครับตอนนี้ยังได้บอลอยู่ฮะ ยังจ่ายหาจังหวะหาช่องไปแล้วติดนะครับซาบี้มาสกัดไปได้จ่ายเปโดเปโดมาแล้วเปิดบอลโด่งมาจะให้บีย่าแต่โดนสกัดไว้ครับแต่ก็ซาบี้ก็มาเอาคืนครับแล้วซาบี้จ่ายกับบีย่าบีย่าจ่ายต่อให้เบลเบลล็อกหนึ่งทีแล้วมันเข้าขวาฮะ จะยิงก็ไม่ได้จะเปิดก็ยังชะงักอยู่ฮะแล้วก็โดนเตะทิ้งไปครับเป็นลูกทุ่มของเอเวอร์ตันแล้วเอเวอร์ตันมาบีย่าโดนเบียดเอาไว้แล้ว หน้าประตูครับโดนสาดบอลทิ้งออกมาครับแล้วจ่ายมาถึงด้านของมูลี่แล้วก็จ่ายต่อให้กับนั่นอ้าวแล้วลูกนี้ชิปมาให้กับอิบราฮิโมวิชและอิบราฮิโมวิชเอาบอลลงได้แล้วก็ยิงได้ขวาโอ้โหแต่ออกเสาไปฮะ มันถากเสาไปหน่อยครับ ยิงได้ดีฮะต้องบอกว่ายิงดีมากครับลูกพุ่งแล้วเลียดครับ แต่ว่าบอลมันถากออกไปหน่อยครับ เกือบจะขึ้นนำเหมือนกันฮะทางด้านของทีมซิดนีย์ FC ครับ แล้วบอลยังคงอยู่ในแดนกลางครับแล้วจ่ายต่อให้อิบราฮิโมวิชล็อกหนึ่งทีแล้วเบียดกับเซอร์คิโอรามอสแล้วโดนตัดไปครับ จะเบลจะจ่ายกับบีย่าก็ยังไม่ถึงฮะโอ้โหแล้วตอนนี้ครับทางฝั่งของซิดนีย์ FC ครับบุกเป็นละลอกเลยฮะ แต่ยังจ่ายบอลขาดกันเกินครับนะทั้งคู่เลยฮะแล้วตอนนี้ครับบอลอยู่มาเคโนจ่ายมาต่อแล้วบอลถึงทางด้านของอิบราฮิโมวิชแต่อิบราฮิโมวิชก็โดนแย่งครับแล้วเซอร์คิโอรามอสจ่ายทะลุช่องมาดาวิดบิยาใช้ความเร็วกระชากแล้วยิงได้ขวาโอ้โหแต่ผู้รักษาประตูครับล้มตัวปัดไปได้ครับ ดูครับคือกระชากพยายามใช้ความเร็วหนีออกมาแล้วฮะแต่ตัดสินใจยิงมาเลยครับยิงเลยฮะ ยังอยู่ในเขตนอกกรอบด้วยฮะหน้ากรอบเขตโทษด้วยครับแล้วยิงออกมาเลยจังหวะเมื่อกี้ฮะ ได้ลูกเตะมุมมาก็เข้ามือจินเลตครับจินเลตสาดบอลมาให้กับด้านของอิบราฮิโมวิชแล้วก็รับบอลได้ครับแต่1-3แล้วจ่ายต่อกับเปาลินโยชิปมาก็ติดนะจอห์นนี่อาบันเต้ครับเป็นจอห์นนี่อัลบานะรู้สึกจะเป็นจอห์นนี่อัลบาหรืออาบันเต้นี่แหละฮะต้องขออภัยครับที่เมื่อกี้ภาพผิดฮะนะ <laughs> เปโดได้บอลครับจ่ายต่อกับบิยามาก็ติดพ็อกบ้าครับพ็อกบ้าล้มตัวสไลด์จ่ายต่อไปแล้วก็ได้บอลมาถึงอิบราฮิโมวิชแล้วครับแล้วล็อกหนึ่งทีโดนไซโยลามอสสกิดไปแล้วได้ลูกตั้งเตะครับไหลมาจะเล่นเร็วแต่โอ้โหเพื่อนวิ่งไปข้างหน้าแล้วฮะไหลบอลย้อนหลังครับแล้วตอนนี้ครับได้สวนจังหวะนี้เลยฮะทางด้านของเอเวอร์ตันเป็นการบุกครั้งสุดท้ายโดนสกัดไปแล้วเรียบร้อยครับกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับเสมอที่0-0ครับ โอ้โหสูสีกันเหลือเกินฮะผัดกันลุกผัดกันรับครับแต่ว่าฮะดูเป็นช่วงประมาณ15 ทีแรกครับเป็นทางฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยได้บุกค่อนข้างเยอะกว่าครับแต่ว่าฮะหลังจากนั้นครับกับการเนี่ยฮะเป็นจังหวะทักทายแรกของเอเวอร์ตันครับกาเลตเบลครับ และอีกลูกครับบีย่ายิงไปครับ เราต้องมาดูต่อครับว่าผลจะลงเอยอย่างไรครับนะ ซิดนีย์ FC ฮะได้เขี่ยบอลครับจ่ายมาต่อให้กับทางด้านของมาอูลี่ครับ แล้วก็จ่ายต่อมาทางด้านของอะไรเนี่ยชไนเบอร์ฮะ ต้องขออภัยนะถ้าภาคชื่อนักเตะผู้นี้ผิดฮะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าชื่อนี้หรือเปล่านะเราจ่ายต่อให้กับทางด้านของอิบราโมวิชอิบราโมวิชไหลมาให้กับทางด้านของชานิเบอร์แล้วยิงด้วยซ้ายหูยแต่บอลมันออกอีกแล้วครับ โอ้โหผู้สาวตูอย่างคาซิยาสเนี่ยยืนงงไปแล้วฮะ โอ้ลูกนี้ถ้ามันหักกว่านี้หน่อยนึงครับ มีสิทธิ์ลุ้นเป็นประตูเลยครับแล้วตอนนี้ยังได้บุกต่อเนื่องครับซิดนีย์ FC บอลที่ดูนี่จ่ายมาก็ติดซาบี้ไหลต่อยกับร้อยเอาแล้วร้อยพลิกได้ครับแล้วจ่ายต่อยกับเปโดใช้ความเร็วมาเอาบอลได้แล้วโดนเบียดอยู่แล้วเปโดเสียบอลครับ เสียบอลมาจ่ายบอลพลาดครับหูแล้วทางด้านของบิยาได้บอลแล้วยิงด้วยซ้ายแต่หูผู้สาวตูครับยังปัดได้ฮะจินเลตครับ พุ่งปัดจังหวะเมื่อกี้เนี่ยฮะบิยาครับ ล็อกหนึ่งทีแล้วเข้าซ้ายครับแล้วยิงเลยฮะ แต่ยังพุ่งปัดไปได้ครับจิเลต ได้ลูกเตะมุมครับเปิดมาเบลเปิดมามาเชลโน่ก็เขี่ยวมาได้ครับบอลที่ไบโมวิชครับจ่ายมาติดซาบี้ แล้วยังเก็บบอลได้ครับทางฝั่งของซิดนีย์ FC แล้วไหลต่อมาจอห์นนี่อัลบาครับ โอ้โหจะเบียดแย่งไปไม่ได้ฮะเขาใหญ่กว่าครับ มาโคร้อยจะไปก็ไปต่อไม่ได้ฮะเบลจ่ายต่อให้กับบีย่าได้บอลมาโดนกระแทกครับเราได้ฟาวล์ครับ เอเวอร์ตันได้ลูกตั้งเตะไหลมาอยู่ที่ด้านของร้อยจ่ายเอาที่อัลบาแล้วยิงด้วยซ้ายแต่บอลก็ออกไปฮะ ขึ้นมาดันสูงเหมือนกันฮะทางฝั่งเอเวอร์ตันครับ จอห์นนี่อัลบาเมื่อกี้ฮะขึ้นสูงเหลือเกิน เปาลินโยได้บอลจ่ายใบมูวิจ่ายด้านของชาไนเบอร์ฮะ จ่ายต่อมาอิบราฮิโมวิชอิบราฮิโมวิชไหลมาก็ติดอิสโก้ครับอิสโก้จะแย่งแล้วเบียดแย่งมาแล้วก็แย่งไม่ได้ดิครับอิบราฮิโมวิชโอ้โหถึกเหลือเกินนะ ไหลบอลต่อพ็อกบ้าติดพ็อกบ้าครับพ็อกบ้าจ่ายต่อลูนี่ลูนี่มาที่ด้านของชันนีเบอร์ฮะแล้วอิบราฮิโมวิชได้บอลหน้ากรอบแต่โดนสกัดล้มลงไปครับ ซาบี้ไหลมากับทางด้านของบิยาบิยาเราจะสวนเลยครับเอเวอร์ตันมาที่เปโดแต่ว่าติดฮะ โอ้ยังไปไม่ได้ครับ แล้วซาบี้จะมาเบียดก็ไม่ได้ฮะแล้วโดนตัดมาครับทางด้านของซิดนีย์ FC ครับมาแล้วฮะบอลไหลมาที่ชานิเบอร์ครับจ่ายต่อให้กับพ็อกบ้าพ็อกบ้าจ่ายต่อปาลินโยปาลินโยจ่ายมาแล้วทะลุสุดมาเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะนี้ฮะต้องชมการ pressing เหลือเกินนะทางฝั่งของทีมซิดนีย์ FC ครับ โอ้จ่ายบอลกัน จ่ายไปจ่ายมาฮะแล้วเข้าที่ช่องเลยครับดูดิครับเนี่ยฮะต่อบอลกันสวยงามฮะแล้วจังหวะนี้ครับหลุดมาเห็นครับแล้วยิงด้วยซ้ายเลยครับชนีเบอร์ครับขึ้นนำ1-0แล้วตอนนี้ฮะเหลือเวลาไม่ถึง15นาทีครับโอ้และเอเวอร์ตันครับโดนนำ1-0นะฮะ คือมองบอลเพลินๆเนี่ยก็เสียประตูได้ครับโอ้โหแล้วต้องชมการจ่ายบอลฮะ แม่จ่ายกันแม่นมากแล้วจ่ายกันถึงตัวครับแล้วหาช่องได้ดีเหลือเกินแล้วตอนนี้ครับลูนี่มาอีกแล้วครับจอนี่เอาบาเลียลูนี่ไม่ได้แล้วลูนี่ยิงด้วยขวาแต่ ยังล้มตัวเซฟไปได้ครับ โอ้โหดูดิฮะพอบุกได้ใจครับทางฝั่งซิดนีย์ FC ครับมาเป็นระลอกเลยฮะทีนี้ฮะเกือบลอดแขนเหมือนกันนะเกือบลอดแขนคาซิยาสครับแต่บอลมันยังปริ้นออกไปฮะ ได้ลูกเตะมุมพ็อกบ้ามงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห กองหลังครับเบียดไม่ได้ฮะโอ้โหแล้วปล่อยพ็อกบ้าโล่งๆครับ ดูฮะ ลูกเปิดมาแล้วพ็อกบ้าครับโล่งๆเลยครับมงมาเรียบร้อยฮะ2-0ครับซิดนีย์ FC ขึ้นนำเอเวอร์ตันครับแล้วเวลาในการแข่งขันเนี่ยเหลือไม่ จะ5นาทีกว่าๆครับไม่รวมทดเจ็บนะโอ้แล้วยากเลยครับทางนี้ฮะเอเวอร์ตันครับจะตามคืนคือต้องเอาประตูแรกให้เร็วครับ แต่ว่าตอนนี้ครับซีซีเกือบจะได้บุกครับโอ้โหแล้วไหลบอลมาครับทางด้านของเปโดได้บอลจ่ายมาก็ติดพ็อกบ้าครับพ็อกบ้าติดบายมูวิบายมูวิจ่ายต่อให้กับชานิเบอร์ครับ แล้วก็โดนสกัดลงไปครับแต่บิยาได้บอลจ่ายกับเปโดเปโดมาก็ติดอีกนะฮะต้องชมกองหลังของทางฝั่งทีมเอเวอร์ตันด้วยครับ คือ เล่นเกมรับดีทางฝั่งของทีมซิดนีย์ FC ครับคือเล่นเกมรับได้แน่นมากคือบอลพอมันไหลมาถึงกองหน้าฮะสกัดได้ตลอดครับ คืออาจจะครองบอลจังหวะบางจังหวะเนี่ยครองบอลไม่ได้หรือว่าครองบอลน้อยกว่าฮะแต่ว่าการสกัดฮะมันแน่นมากเหลือเกินฮะแล้วตอนนี้เปลี่ยน เอาทางฝั่งของเชซุสนาวาสลงแทนครับลูนี่ฮะ แล้วเหมือนจะเปลี่ยนอีกตัวนึงฮะเปลี่ยนได้อิบราฮิโมวิชออกครับต้องมาดูว่าเปลี่ยนใครฮะเพราะเมื่อกี้ scoreboard ไม่ขึ้นนะเปลี่ยนมาเป็นเนี่ยฮะเกียต้าครับ แล้วก็ไหลกันมาครับโอ้โหแล้วลูกสุดท้ายใจเกต้าเลยหรือเปล่าฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับกรรมการเป่านกหวีดเวลาการแข่งขันครับ
Ladies and gentlemen, thanks for
เป็นทางฝั่งของซิดนีย์ FC ครับ เอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ 2-0 ครับ ส่งผลพวกเขาเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของสาย B ไปแล้วฮะ แล้วก็จบลงไปแล้วสำหรับวันนี้ฮะ แต่ว่าครับการแข่งขันของ EA Sports FIFA Online 3 TGPL Mini Cup ยังคงมีต่อในวันพรุ่งนี้นะฮะ สามารถติดตามได้พรุ่งนี้เป็นรอบรองแล้วครับ ใครเจอใครเนี่ยสามารถติดตามที่แฟนเพจทั้งคอมเกมเมอร์ทีวีแล้วก็ TGPL Channel ที่ 2 แต่ว่าฮะใครที่เล่น FIFA Online 3 ครับ อยากจะ มีเพื่อนเล่นเยอะๆนะฮะ สามารถเข้าคลับของ TGPL ได้ครับ search ไปเลยฮะ TGPL ครับ แล้วก็กดขอเข้าสมัครฮะรับทุกคนฮะไม่จำกัดนะฮะ สามารถเข้าร่วมกับเราได้ครับ ตอนนี้เนี่ยลากันไปก่อนเพราะว่ารายการหน้าเนี่ยเขาจ่อจะมารอแล้วฮะ เดี๋ยวมาเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ ที่นี่เวลาเดิม สวัสดีครับ บ๊ายบาย